บางมีเล mm ืคกที่ไม่บางไอ้บางมีเลืกที่ไตรงนี้เขาทำงานก่อดบ้างเหรอเขาทำที่นี่อนขออนุญาตนะคะปลอดญาตแล้วคือสดที่จะได้ครับรับนาที่มารับหน้าก่อนีีนโอ้โทระโทร เมื่อก hey, ี้ที่ผู้ไายของกัทษมาบอกว่าไอ้มีพม่าแท้กลางแล้วก็ผมก็รีมารีมาแล้วก็ผมก็ไปคุยกับเนียขาวคุยเสร็จแล้วก็ผมก็ไปคุยกับผู้ช้ท okay. ี่หน่งผู้ชี้บอกว่ายิงยาเสียชีวิตอตอนแรกผมถามว่าทําไมมันเป็นแบบนี้เขาก็บอกว่ามอหน้ากลางแล้วก็ หมอน้ากับอันนี้ก็ไปถามว่าหมอหน้าทาไมก็อันน้ก็ต่อยต่อยกอดต่อยเสร็จแล้วก็อันนี้ก็ขึ้นไปต่อยใช่ต่อยขาเสร็จแล้วก็อันนี้คนต่ก็ขึ้นไปจะต่อยแล้วก็ไอ้ไน้าก็เหมอว่ามันแค้อะไรก็ไม่รู้หมอว่ามันต่อยผมทำไมแล้วก็มาไปเอาเมียตอนไหนไม่รู้แล้วก็แท้เลยเนี่ยแทงก่อนที่เอาเมียหนีไปใช่แล้วก็แท้เสร็จแล้วก็มันก็เลี่ยนเมียแล้วก็ไปแบ่งแผลเดียว สามแผ่นมีอยู่ตรงตัวนี้แผ่นหนึ่งแล้วก็ไหลแผ่นนี้แล้วก็ขั้นหลักแผ่นหนึ่ง uh huh. ขั้นหลกักก็ขั้นหลักก็มาทะลุปอดแล้ยว uh huh. สามแผ่นเขาเป็นเพื่อนกันไหมไม่ไอเหมือนว่าไม่ค่อยรู้จักกันหรอกมันก็ทํางานที่เดียวกัน uh huh. ไอค้ดไต่ก็มาอยู่ที่นี่เดือนหนึ่งและไอสองเดือนโค้ที่แท้ก็มาอยู่ที่นี่เดือนเดีเดยวเพิ uh ่งมาทํางานกันนะกูใช่ครับผมทางานช่างไฟ